เสียงสะอื้นดังขึ้นกลางอาคารผู้โดยสารขาเข้า ไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงของครูผู้หญิงวัยกลางคน ที่ยืนตัวสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด ทั้งที่เธอควรเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดในทริปนี้ ใครก็ตามที่อยู่ตรงนั้นในวันนั้น ไม่มีวันลืมภาพนั้นได้ ครูชั้นนำจากเวียดนาม ผู้เคยยืนบนเวทีระดับชาติ ผู้เคยพูดต่อหน้านักเรียนหลายพันคน กลับยกมือปิดหน้า และร้องไห้เหมือนเด็กคนหนึ่ง เหตุผลที่ทำให้เธอร้องไห้ ไม่ใช่เพราะความเหนื่อย ไม่ใช่เพราะเจ็ตแล็ก และไม่ใช่เพราะความกลัว แต่มันคือสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ในประเทศไทย ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น จากทัศนศึกษาธรรมดา ที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมาก ก่อนออกเดินทาง โรงเรียนมัธยมชื่อดังในเวียดนาม ได้วางแผนพานักเรียนเกือบ 3,000 คน เดินทางไปต่างประเทศ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเด็กหลายคน จุดหมายปลายทางคือประเทศไทย ประเทศที่เด็กเวียดนามส่วนใหญ่รู้จัก จากภาพทะเล อาหาร และรอยยิ้มในโฆษณาท่องเที่ยว แต่สำหรับครูเหงียนที่หงอก หัวหน้าคณะครูในทริปนี้ ประเทศไทยคือประเทศที่เธอเคยได้ยิน แต่ไม่เคยสัมผัส เธอเป็นครูที่เข้มงวด จริงจัง และเชื่อในระบบระเบียบอย่างที่สุด ตลอด 25 ปีในอาชีพครู เธอสอนเด็กให้แข่งขัน ให้ชนะ ให้สอบติด ให้ไม่อ่อนแอ เธอเชื่อว่า โลกนี้ไม่มีใครใจดีโดยไม่มีเหตุผล และการเดินทางครั้งนี้ เธอมองมันเป็นเพียงภารกิจ ที่ต้องทำให้ผ่านไปอย่างปลอดภัย 3,000 ชีวิต คือความรับผิดชอบที่หนักหนา เสียงเครื่องบินลงจอด อากาศร้อนชื้น กลิ่นอากาศใหม่ที่แตกต่างจากบ้านเกิด ทันทีที่ประตูสนามบินเปิด เด็กนักเรียนหลายร้อยคนเริ่มส่งเสียง ทั้งตื่นเต้น ทั้งสับสน ครูเหงียนพยายามควบคุมสถานการณ์ เสียงของเธอแข็ง ชัด และเด็ดขาด แต่แล้ว สิ่งหนึ่งที่เธอไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่สนามบินไทย ไม่ได้ตะโกน ไม่ได้เร่ง ไม่ได้แสดงสีหน้าไม่พอใจ กลับเดินเข้ามาหา ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เสียงภาษาอังกฤษสำเนียงไทย ช้า นุ่ม และเต็มไปด้วยความอดทน พวกเขาแยกแถว จัดระบบ แม้จะมีนักเรียนจำนวนมาก แต่ไม่มีเสียงหงุดหงิด เด็กบางคนทำพาสปอร์ตหล่น เจ้าหน้าที่ก้มลงเก็บ แล้วยื่นคืนด้วยสองมือ ครูเหงียนมองภาพนั้น แล้วรู้สึกแปลกในใจ มันไม่เหมือนภาพในหัวของเธอ ที่คิดว่าทุกอย่างจะเร่งรีบ วุ่นวาย และตึงเครียด แต่เธอก็ยังไม่คิดอะไรมาก จนกระทั่ง เด็กหญิงคนหนึ่งในคณะ เริ่มร้องไห้ เด็กคนนั้นชื่อลิน อายุ 16 ปี เธอไม่เคยเดินทางออกนอกประเทศ และเพิ่งรู้ตัวว่า เธอทำกระเป๋าสตางค์หาย ในนั้นมีเงิน บัตรนักเรียน และรูปครอบครัว ลินทรุดตัวลงนั่ง มือสั่น หายใจไม่ออก ครูเหงียนกำลังจะดุ เพราะในใจคิดว่า นี่ไม่ใช่เวลามาอ่อนแอ แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร ผู้หญิงไทยคนหนึ่ง ที่เป็นอาสาสมัครสนามบิน ก็นั่งลงข้างเด็ก เธอไม่ถามมาก ไม่ตำหนิ ไม่เร่ง แค่ยื่นกระดาษทิชชู่ และพูดเบาๆ ไม่เป็นไรนะลูก ค่อยๆหายใจ คำพูดนั้น ไม่ใช่ภาษาเวียดนาม แต่เด็กหญิงเข้าใจ จากน้ำเสียง ไม่กี่นาทีต่อมา กระเป๋าสตางค์ก็ถูกนำกลับมา ไม่มีอะไรหายไป ลินกอดผู้หญิงคนนั้น ร้องไห้หนักกว่าเดิม ครูเหงียนยืนนิ่ง หัวใจของเธอ เหมือนถูกบางอย่างกระแทกเบาๆ ตลอดหลายวันที่เดินทางในประเทศไทย ภาพแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนขับรถบัส ที่จอดรอเด็กทั้งที่ฝนตก แม่ค้าข้างทาง ที่ไม่คิดเงินเพิ่ม เมื่อเด็กหยิบเงินผิด เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ ที่ยิ้มให้แม้ต้องอธิบายซ้ำหลายรอบ ทุกคน ดูเหมือนจะมีความอดทน มากกว่าที่เธอเคยพบ คืนหนึ่ง ครูเหงียนนั่งอยู่คนเดียว ในห้องพักโรงแรม เสียงเมืองไทย เงียบกว่าที่คิด เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วถามตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี หรือสิ่งที่เราสอนเด็กมาตลอด อาจไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เธอร้องไห้จริงๆ ยังไม่เกิดขึ้น มันรออยู่ ในวันที่3ของทริป วันที่ไม่มีใครคาดคิดว่า จะกลายเป็นวันที่ทั้งเวียดนามพูดถึง เช้าวันที่3อากาศในกรุงเทพชื้น กลิ่นฝนค้างอยู่ในอากาศ ถนนยังไม่พลุกพล่าน แต่หัวใจของครูเหงียนกลับหนักอย่างประหลาด วันนี้คือวันที่ยากที่สุดของทริป 3,000 ชีวิต จะต้องเดินทางไปยังสถานที่เรียนรู้ขนาดใหญ่ ที่มีทั้งอาคาร บันได และผู้คนจำนวนมาก เธอตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ตรวจรายชื่อ ตรวจยา ตรวจเอกสาร ทุกอย่างต้องแปะ เพราะเธอกลัว กลัวว่าจะมีอะไรผิดพลาด กลัวว่าจะมีเด็กคนใดคนหนึ่ง กลับบ้านไม่ครบ รถบัสจอดเรียงยาว เสียงเด็กพูดคุย หัวเราะ ถ่ายรูป ครูเหงียนเดินตรวจแถว สีหน้าเคร่ง เหมือนทุกวัน จนกระทั่ง เสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงผู้หญิงไทย จากเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่ เธอไม่ได้พูดเสียงดัง ไม่ได้สั่ง แต่พูดชัด และนุ่ม วันนี้อากาศร้อน ถ้าเด็กคนไหนไม่สบาย บอกเราได้ทันทีนะคะ ครูเหงียนชะงัก คำว่า บอกเราได้ ทำให้เธอรู้สึกบางอย่างในอก ที่นี่ ครูไม่ใช่คนเดียวที่ต้องรับผิดชอบ เมื่อเด็กเริ่มทยอยเข้าอาคาร เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เด็กชายคนหนึ่ง ชื่อมิน เป็นนักเรียนดีเด่น เงียบ ตั้งใจเรียน เขาเริ่มหน้าซีด เหงื่อออก และทรุดตัวลงกับพื้น เสียงแตกตื่นดังขึ้นทันที ครูเหงียนรีบวิ่งเข้าไป หัวใจเต้นแรง ภาพในหัวของเธอ คือความโกลาหลคือการตำหนิ คือคำถามว่า ใครต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น กลับตรงกันข้าม เจ้าหน้าที่ไทยหลายคน เข้ามาช่วยทันที มีคนกางร่ม มีคนพยุง มีคนเอาน้ำเย็นมาซับหน้า ไม่มีใครถามว่า ใครผิด มีแต่คำว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูแล มินถูกพาไปนั่งพักในห้องปรับอากาศ ครูเหงียนนั่งอยู่ข้างๆ มือของเด็กชายเย็น แต่สายตาเขามองครู เหมือนกำลังกลัวว่า ตัวเองจะเป็นภาระ ครูเหงียนกำมือเขาแน่น โดยไม่รู้ตัว ไม่ต้องกลัว ครูอยู่ตรงนี้ ประโยคนั้น เป็นประโยคที่เธอไม่ค่อยได้พูด เพราะปกติ เธอสอนให้เด็กเข้มแข็ง ไม่ร้อง ไม่อ่อนแอ แต่วันนี้ เธอพูดมันออกมา อย่างเป็นธรรมชาติ หลังจากมินอาการดีขึ้น เจ้าหน้าที่ไทยคนหนึ่ง เดินมาหาครูเหงียน เขายกมือไหว้ แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณที่ดูแลเด็กๆดีมากนะครับ เด็กพวกนี้โชคดีมาก ครูเหงียนอึ้ง ในชีวิตการเป็นครู เธอเคยถูกประเมิน เคยถูกตรวจ เคยถูกวิจารณ์ แต่ไม่เคยมีใคร ขอบคุณเธอ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง คำพูดนั้น เหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนหัวใจแห้งแล้ง ตอนบ่าย ฝนตกหนัก แผนการเดินทางต้องเปลี่ยน เด็กหลายคนเริ่มบ่น บางคนเหนื่อย บางคนหิว ครูเหงียนกำลังคิดว่า จะควบคุมอารมณ์เด็กอย่างไร แต่แล้ว สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอหยุดคิด นักเรียนไทยกลุ่มหนึ่ง ที่มาทัศนศึกษาเช่นกัน ยื่นขนม และร่ม ให้เด็กเวียดนาม ไม่มีภาษาเดียวกัน แต่มีรอยยิ้ม เด็กๆหัวเราะ เปรียบเทียบเสื้อกันฝน พูดคุยด้วยภาษามือ ครูเหงียนยืนมองภาพนั้น เงียบงัน เธอรู้สึกเหมือนโลก ช้าลง ในหัวของเธอ มีคำถามดังขึ้น ถ้าเด็กเหล่านี้ ไม่ถูกสอนให้กลัวความผิดพลาด ไม่ถูกสอนให้แข่งกันตลอดเวลา พวกเขาจะเติบโต เป็นผู้ใหญ่แบบไหน คืนนั้น หลังกลับถึงโรงแรม ครูเหงียนไม่ได้ตรวจรายชื่อทันที เธอนั่งลง และหยิบสมุดเล่มเล็ก ที่เธอไม่ได้เปิดมานาน สมุดที่เคยใช้เขียน ความฝันในวัยสาว ก่อนจะเป็นครู ก่อนจะเป็นหัวหน้าคณะ น้ำตาหยดลงบนหน้ากระดาษ โดยที่เธอไม่รู้ตัว และนี่เอง คือจุดเริ่มต้น ของเหตุผล ที่ทำให้เธอร้องไห้ ในวันถัดมา วันที่ไม่มีใครในคณะ คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น เช้าวันถัดมา เป็นเช้าที่เงียบกว่าทุกวัน ครูเหงียนตื่นขึ้นมา พร้อมความรู้สึกหนักในอก เหมือนมีบางอย่างกำลังเปลี่ยน แต่เธอยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร วันนี้คือวันสุดท้าย ก่อนคณะจะเดินทางกลับ กำหนดการแน่น เด็กทุกคนต้องพร้อม ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด แต่ครูเหงียนกลับรู้สึก ว่าเธอไม่อยากเร่ง ไม่อยากตะโกน ไม่อยากใช้เสียงแข็ง เธอเดินผ่านเด็กๆ ที่กำลังกินอาหารเช้า กลิ่นข้าว กลิ่นซุปอ่อนๆ เสียงช้อนกระทบจาน เด็กหลายคนยิ้มให้เธอ ยิ้มแบบที่ไม่เคยยิ้มมาก่อน ไม่ใช่รอยยิ้มเกรงกลัว แต่เป็นรอยยิ้มสบายใจ ก่อนออกจากโรงแรม ลินเดินเข้ามาหาเธอ เด็กหญิงคนนั้น ถือถุงผ้าเล็กๆ ในถุง มีขนมไทย ที่เธอซื้อมาจากร้านใกล้โรงแรม ลินยื่นให้ พร้อมพูดเสียงเบา ครูคะ หนูอยากให้ครู เพราะครูดูเหนื่อย ครูเหงียนรับถุงนั้น มือเธอสั่น ไม่ใช่เพราะน้ำหนัก แต่เพราะความรู้สึก ตลอดชีวิตการสอน เธอเป็นฝ่ายให้ เป็นฝ่ายสั่ง เป็นฝ่ายคาดหวัง แต่ไม่ค่อยมีใคร มองเห็นความเหนื่อยของเธอ รถบัสเคลื่อนตัว มุ่งหน้าสู่สนามบิน เด็กหลายคนหลับ บางคนแนบหน้ากับกระจก มองเมืองไทยเป็นครั้งสุดท้าย ครูเหงียนนั่งแถวหน้า เงียบ คิดถึงคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราอาจสอนเด็ก ให้เก่ง ให้ชนะ ให้เข้มแข็ง แต่เราเคยสอนเขา ให้ใจดีกับตัวเองหรือยัง เมื่อถึงสนามบิน ความวุ่นวายกลับมาอีกครั้ง กระเป๋า เอกสาร แถวที่ยาวเหยียด ครูเหงียนกำลังจะกลับ ไปเป็นครูคนเดิม คนที่ต้องควบคุมทุกอย่าง แต่แล้ว ภาพหนึ่งทำให้เธอหยุด เด็กเวียดนามกลุ่มหนึ่งกำลังช่วยกันยกกระเป๋า ให้เพื่อนที่ตัวเล็กกว่า ไม่มีใครสั่ง เด็กชายคนหนึ่ง ที่เคยเห็นแก่ตัว ยืนรอเพื่อนที่เดินช้า เด็กหญิงที่เคยร้องไห้กำลังปลอบเพื่อนคนอื่น